ทำปฏิกิริยาทางเคมีกันก๊าซที่เป็นมลพิษมันก็จะลดลงนะคะเราใช้เพื่อบำบัดก็เอากลับไปใช้ประโยชน์เช่นเดียวกันนะคะดังนั้นโรงงานนี้นะคะแล้วเราจะเข้าหน่วยที่เรียกว่าไพโรไลซีสนะคะก็คือเปลี่ยนตัวยางอินฟินิกนะคะสภาพปัจจุบันนะคะก็ ซ้ายขวาหน้าหลังนะคะก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพื้นที่ของแต่ว่าอันนี้จะเป็นสารละลายนะคะที่มีความเข้มข้นต่ำประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะใช้ทำอะไรนะคะงานที่ได้ให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดนะคะก็คือเป็นวัตถุประสงค์หลักของโครงการ ส่วนกระบวนการผลิตไฟฟ้าไม่ใช้น้ำเลยนะคะต้องบอกว่าเราไม่มีการใช้น้ำในกระบวนการผลิตหลายคนค่ะถ้าไม่ได้ผ่านถังบำบัดนะคะก็อาจทำให้ บี โอ ดี มีค่าสูงนะคะก็ยังเจอบ้างนะคะนะคะบริเวณพื้นที่ศึกษา สาม กิโลเมตรนะคะก็พบว่าคุณภาพน้ำส่วนใหญ่ก็ยังมีค่า ตรวจวัดคุณภาพน้ำแล้วก็ส่งให้นิคมปิ่นทองบำบัดอีกหนึ่ง
ที่ว่ายกเลิกการใช้งานไปนะครับสาเหตุที่ยกเลิกเพราะอะไร นะครับแล้วจะกลับนำมาใช้ใหม่ นะครับ แล้วก็ คืออธิบายมาก็อ้าง ที่ปรึกษาอ้าง การประเมินของ นิคมปิ่นทอง นะครับว่า พอมีปัญหาแล้วแก้ไขอะไรไม่ได้ คือชาวบ้านอย่างพวกเรา นะครับ รู้แต่เพียงว่ามีปัญหา มีกลิ่นเหม็น
ซึ่งเตาตรงนี้จะทำหน้าที่เปลี่ยนยางเป็นชิ้นๆ สิ่งหนึ่งจะได้เป็นเม็ดคาร์บอนออกมาสิ่งหนึ่งที่เป็นไอนะคะไอที่เกิดขึ้นเนี่ยเขาจะมีการควบแน่นจนกลายเป็นน้ำมันนะคะเรา
กระบวนการที่เอายางเข้าไปเรียกว่าเผายางแล้วกันนะครับ มันน่าจะต้องมีกลิ่น เพราะว่าอย่างเช่นยางเราเบรกรถร้อนๆเนี่ยนะครับ ไป
เป็นยางก่อนจะเปลี่ยนเป็นคาร์บอน พอเผาออกมาแล้วคาร์บอนเหลือเท่าไหร่ ผมเชื่ออยู่อย่างนะว่า
ที่ อบแล้วมันระเหยออกมานะครับ เหมือนเราเอาเอาไม้หรือเอาเศษวัสดุเอายางเอาพลาสติกเนี่ยนะครับไป ไปเข้าในเตาที่แบบเหมือนประมาณว่าเป็นห้องปิดนะครับ หลายท่านอาจจะเคยเห็นในคลิปก็เคยมีนะครับ
สังเคราะห์ที่เรารับมานะคะมาเข้าสู่แก๊สคอมเพรสเซอร์ก็คืออัดมันอัดมันเสร็จเข้าไปเผา